صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. صلاة الله سلام.
ครับหลายคนขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับสู่การเรียนรู้อิสลามนะครับซึ่งความจริงแล้ว การเรียนรู้อิสลามก็คือการเรียนรู้ศิลปะการใช้ชีวิตที่จะทำให้เรามีความสุขมีความเจริญในโลกนี้ แล้วก็ได้รับความรอดพ้นในโลกหน้าด้วยเพราะว่าชีวิตของมนุษย์มีทั้งร่างกายและก็วิญญาณ แล้วก็ชีวิตไม่ได้จบลงตรงความตายนะครับความตายมันเป็นประตู หรือเป็นธรณีประตูที่ให้วิญญาณนะครับก้าวข้ามจากโลกนี้ไปสู่อีกโลกหนึ่งแล้วก็ โลกหน้าในชะตากรรมของเรา จะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเรา ขณะที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เพราะว่าขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ยวิญญาณมันอยู่ในตัวเรา แล้วก็วิญญาณเนี่ยมันเป็นตัวบงการเนื้อหนังมังสาแขนขาหูตาของเราก็ทำนู่นพูดนั่นดูนี่ดังนั้นวิญญาณในฐานะที่เป็นจอมบงการนี่ก็จะต้อง รับผิดชอบ บนโลกนี้นะครับคนตายเนี่ยไม่ทะเลาะกันก็เพราะว่า มันไม่มีวิญญาณแล้ว มนุษย์จะทะเลาะแข่งแย่งแข่งขันก็ในตอนที่มีวิญญาณอยู่ในร่างนี่แหละเพราะฉะนั้นวิญญาณนี่ก็หลีกหนีไม่พ้นต่อความรับผิดชอบ ขณะที่มันอาศัยเรือนร่างของเราอยู่ แต่ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่สามารถจะให้คำตอบเรื่องของวิญญาณที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตมนุษย์ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น มนุษย์ก็จำเป็นที่ต้องเรียนรู้เรื่องของศาสนาเพราะว่าศาสนาเนี่ยเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ประทานให้กับมนุษย์ตั้งแต่ เริ่มมีมนุษย์คนแรกบนโลกใบนี้เพราะมนุษย์เนี่ยจำเป็นจะต้องมีศาสนาเอง เนื่องจากมนุษย์มีวิญญาณมนุษย์จึงต้องหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถที่จะหาคำตอบได้ ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นมนุษย์นะครับเราต้องรับผิดชอบตัวเองเนี่ยเราเกิดมาบนโลกนี้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้อง รู้นะครับว่าในฐานะที่เป็นมนุษย์เนี่ย เอ่อเราเป็นใครเรามาโลกนี้ทำไมเรามีฐานะอะไรในโลกนี้ เรามาอยู่โลกนี้ทำไมตายแล้วไปไหนโลกหน้าจะเป็นอย่างไรซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับแม้จะเป็นคำถามสั้นๆแต่ว่าตอบยากทั้งนี้เนื่องจากว่า มนุษย์ไม่ได้สร้างมนุษย์ มนุษย์จึงไม่สามารถที่จะหาคำตอบให้แก่ตัวเองได้ นะครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเรียนกันก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอีกเรื่องนึงนั่นคือเป็นเรื่องของตัวเราเองซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยในมหาวิทยาลัยไม่มีสอน แม้ในมหาวิทยาลัยนะครับอย่าว่าแต่มหาวิทยาลัยในประเทศ ไทยเลยมหาวิทยาลัยทั่วโลกเนี่ยนะมีคณะมนุษยศาสตร์อยู่หรือคณะมนุษยวิทยา แต่ว่าคณะมนุษยศาสตร์หรือมนุษยวิทยาที่สอนกันอยู่ตามมหาวิทยาลัยเนี่ย ได้แต่พูดถึงเรื่องของเผ่าพันธุ์ มนุษย์ นะครับแบ่งมนุษย์ออกเป็นเผ่ามีแอนเดอร์ทัลเผ่าโครมันยองเป็นมนุษย์ป่ากิ่งแล้วก็สนใจอยู่กับเรื่องการตั้งรกรากถิ่นฐานและการอพยพมีการไปขุดคุ้ยกระดูกอะไรต่างๆขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ว่า มนุษย์เนี่ย ครับเลยเถิดไปถึงว่ามีวิวัฒนาการมาจากลิงดังที่เราได้รู้ได้เห็นแล้วก็ได้เรียนกันนะครับซึ่ง ดังที่ผมได้พูดมาเมื่อกี้นะครับว่า สิ่งที่มนุษย์จำเป็นจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นใคร นะครับแล้วก็เรามาจากไหน ใครสร้างมนุษย์นะครับแล้วก็ มนุษย์เนี่ย ถูกสร้างมาอย่างไร แล้วก็มนุษย์มาโลกนี้ทำไม นะครับมนุษย์มีฐานะอะไรในโลกนี้ นักวิทยาศาสตร์เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะครับคนหนึ่งชื่อชาลส์ดาร์วินซึ่งถือว่าเป็นอาชญาของโลกเนี่ยได้สนใจปัญหานี้ซึ่งก็เป็นปัญหาที่ผู้คนสนใจมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นับเป็นพันปีแล้วแต่ชาลส์ดาร์วินเนี่ยได้เดินทางไป ทั่วโลกในระยะทางที่ไกลแสนไกลใช้เวลายาวนานเพื่อค้นหาคำตอบที่มาของมนุษย์แล้วหลังจากที่ใช้ระยะเวลายาวนานเนี่ยชาลส์ดาร์วินก็สรุปเอาแบบดูถูกเผ่าพันธุ์มนุษย์ว่า มนุษย์นั้นมีวิวัฒนาการมาจากลิง นี่เป็นบทสรุปง่ายๆบทสรุปสั้นๆที่เป็นการดูถูกเผ่าพันธุ์มนุษย์ถ้าหากว่ามนุษย์เชื่อตามทฤษฎีนี้นะครับว่ามนุษย์มีวิวัฒนาการมาจากลิงเนี่ยมนุษย์ก็จะไม่แตกต่างอะไรไปจากสัตว์เลย สัตว์เกิดมาเพื่อกินนอนถ่ายสืบพันธุ์แล้วก็ตายไปโดยที่ไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรสูงส่ง กว่าวัตถุ นะครับถือว่าตายแล้วก็จบไม่ต้องรับผิดชอบในเรื่องการกระทำของตัวเองในโลกหน้า ถ้าหากมนุษย์คิดเช่นนี้เราใช้ชีวิตเยี่ยงสัตว์นะครับคือเกิดมาเพื่อกินนอนถ่ายสืบพันธุ์แล้วตายไปโดยไม่มีความสำนึกเรื่องรับผิดชอบ เวลามนุษย์ทำบาปเนี่ยนะครับมนุษย์เนี่ยทำบาปได้มากกว่าสัตว์ สัตว์กินอิ่มแล้วจบไม่ไล่ล่าต่อ แต่มนุษย์เนี่ยยังต้องไล่ล่าต่อยังต้องหายังต้องสะสมนะครับหาให้ครอบครัวก็โอเคเป็นเรื่องหน้าที่ยอมรับกันได้แต่ว่าถ้าหากว่าเล่นการเมืองนะครับมีพวกมีมุ้งมีค่ายอะไรต่างๆขึ้นมาแล้ว ก็จำเป็นจะต้องแสวงหาให้พรรคพวกของตัวเองเพื่ออยู่ในอำนาจเพราะฉะนั้นมนุษย์เองก็จะมีการกินแปลกๆนะครับกินใต้โต๊ะกินตามน้ำนะครับแล้วก็กินได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้ากินภูเขากินเหล็กกินบ้านกินเมืองกินได้ทุกอย่างที่สัตว์เองก็ไม่สามารถจะกินได้ เราไม่เคยเห็นสุนัขผิดความรักฆ่าตัวตายจริงไหมฮะแต่ว่ามนุษย์ทำเราไม่เคยเห็นสุนัขตัวผู้สมสู่กันในหมู่ตัวผู้ด้วยกันแต่ว่ามนุษย์ทำทำไมมนุษย์ถึงได้ทำสิ่งที่สัตว์ไม่ทำนะครับคำตอบง่ายนิดเดียวนะครับนั่นก็คือว่ามนุษย์คิดว่า ตัวของตัวเองเนี่ยตัวของฉันเป็นของฉัน ชีวิตฉันเป็นของฉัน ฉันจะใช้ชีวิตของฉันอย่างไรก็ได้เรื่องของฉัน ฉันจะทำร้ายทำลายชีวิตของฉันอย่างไรก็ได้เรื่องของฉัน เพราะชีวิตนั้นเป็นของฉัน ถ้าว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกนี้นะครับคิดอย่างนี้ขึ้นมา ว่าชีวิตเป็นของฉันฉันจะใช้ชีวิตของฉันอย่างไรก็ได้ จะทำร้ายทำลายชีวิตอย่างไรก็ได้นะครับก็แน่นอนถ้าทำร้ายทำลายชีวิตตัวเอง ได้ทำไมจะไม่สามารถ ทำร้ายและทำลายชีวิตคนอื่นได้เพราะว่าชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วสำหรับมนุษย์แต่ละคนถ้าชีวิตของตัวเองทำร้ายทำลายได้ก็แน่นอนนะครับก็สามารถจะทำร้ายทำลายชีวิตคนอื่นได้อย่างง่ายได้ หากมนุษย์คิดอย่างนี้นะครับสังคมมนุษย์นี่ก็จะไม่แตกต่างอะไรไปจากป่าดงดิบ ที่มีสัตว์ดุร้ายนะครับเดินสองขาที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยเต็มพื้นที่ไปหมด นะครับเพราะความเข้าใจผิดเนื่องจากความเข้าใจผิดมันทำให้เกิดการคิดผิด เมื่อคิดผิดนะครับความคิดเนี่ยมันก็บงการพฤติกรรมของมนุษย์ให้ทำอย่างผิดผิดคิดผิดเชื่อผิดเข้าใจผิดมันก็ทำให้ทำความผิดตามมาโดยปริยายฉะนั้นนะครับ มนุษย์จึงต้องหาคำตอบให้แก่ตัวเองแต่เนื่องจากว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้สร้างมนุษย์ มนุษย์จะไปหวังคำตอบจากมนุษย์ด้วยกันเนี่ยคงไม่ได้เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือว่าเราจำเป็นจะต้อง หันกลับไปหาคำตอบจากผู้ที่สร้างมนุษย์ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระผู้เป็นเจ้าซึ่งพระองค์ได้ให้คำตอบเอาไว้ในศาสนาของพระองค์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้กันนะครับว่าความเป็นมาของมนุษย์ในอิสลามเนี่ยสามารถจะแบ่งได้ออกเป็นห้าช่วง ช่วงแรกก็คือช่วงก่อนที่มนุษย์เนี่ยนะครับจะมาอย่างโลกนี้นั่นคือมนุษย์นั้นอยู่ในโลกแห่งวิญญาณ โลกที่สองของมนุษย์ก็คือโลกในครรภ์มารดาซึ่งมีระยะเวลาเก้าเดือน โลกที่สามของมนุษย์ก็คือโลกที่